ทำไมคนเป็นแม่ต้องเล่นใหญ่ วันเกิดลูกทีไรจัดใหญ่จัดเต็มเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าบ่ได้
เสีย
เชื่อว่าแม่หลายคนก็คงเป็นเหมือนกันใช่ไหม ไม่ว่าวันอื่นๆจะจกตาจะหยุมหัวกับลูกมากแค่ไหนพอวนครบรอบมาถึงวันเกิดลูกทีไรก็จัดให้จัดหนักจัดเต็มอยู่ดี
พอ รักเขา
เดาไม่ยากเลยใช่ไหม วันนี้วันเกิดเด็กหญิงเอลิซาอายุครบสี่ขวบ ชื่ออะไรนะ เอาอีกที บางคนติดตามกันมาตั้งแต่ตัวยังแดงๆ แต่ก็ยังเรียกชื่อไม่ถูก ไม่ว่ากันเพราะว่าชื่อเรียกยาก บางคนก็เรียกเอลิซาบางคนก็เรียกอลิซาที่จริงแล้วน้องชื่อว่าเอียลีซาอยเอียลออีลีซออาซาเอียลีซาใครจะเรียกลีซาเฉยๆก็ได้ไม่ว่ากันอย่าเรียกหมาก็พอเนี่ยถ้าเป็นร้านค้ารวยไปแล้วแพนเค้กกล้วยของแม่ออกจากกระทะไม่ทันนั่นเด็กๆมัวแต่จกตากันหันมาอีกทีแพนเค้กแม่ไหม้แล้วเกิดลูกสาวอะเนาะตื่นเช้ามาแม่ก็เลยอยากจะทำแพนเค้กของโปรดให้คนที่กินเยอะสุดไม่ใช่เจ้าของวันเกิดแน่นอน
ที่ อ อี หรือ เนี่ย วัน แต่
คือเด็กชายออสการ์กินอาหารเช้ากันเสร็จสองแม่ลูกก็มาช่วยกันทำลูกโป่งจริงแม่อยากจะทำเซอร์ไพรส์แต่ว่าวันเกิดดันตรงกับวันอาทิตย์ไงไม่ได้ไปโรงเรียนอยู่บ้านก็เลยต้องช่วยกันทำแบบนี้แหละ
กิน ที่
วันเกิดปีนี้ลูกสาวขอมาแบบขีดเส้นใต้ว่าขอธีมงานเป็น mermaid นะคะมาม่า mermaid ต้องเป็น mermaid เท่านั้นเป็นแม่เนาะต่อให้ลูกจะเอาดวงดาวก็จะไปคว้ามาให้ mermaid ก็
คน อ้าว
mermaid ถึงแม้งบเราจะน้อยแค่ไหนก็ตามเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เป็นวันเกิดของลูก
เพราะ
แต่มันเป็นวันครบรอบที่ชีวิตของเราได้เปลี่ยนไปตลอดกาลวันที่แม่ได้สะท้อนเรื่องราววันคลอดลูกน้ำหนักตัวตอนที่หมอเอาลูกมาวางบนอกได้ความรู้สึกแก้มอุ่นๆที่แนบอยู่บนอกเราที่คลอดออกมาลูกก็ร้องด้วยความตื่นกลัว
เป็น จำ จำ ตอน
แต่พอได้กลิ่นแม่ได้ยินเสียงแม่ก็เลยรู้ตัวอีกทีว่าอ้าวนี่ก็นอนอยู่บนอกแม่นี้นาหยุดร้องดีกว่านั้นแม่ก็น้ำตาไหลเป็นทางต่อให้ไม่ว่าลูกจะอายุเท่าไหร่แม่ก็จะจำโมเมนต์นั้นได้เสมอจะเบ่งออกมาได้เจ็บมากจัดเสร็จแล้วนะไปทำโน่นนี่นั่นจนบ่ายมาเปิดห้องดูอีกทีอ้าวทำไมลูกโป่งลงมากองอยู่ที่พื้นล่ะของวันเกิดตื่นแล้วลูกโป่งร่วงหมดแล้ว
ตอน และ กว่า แล้ว ตื่น
เต้นไงวันเกิดตัวเองตื่นแต่เช้ามากพอตกบ่ายมาแอบหลับอยู่โซฟาเนี่ยส่วนคนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยกินอีกแล้วเราจะหยุดกินกี่โมงบ่ายสามครึ่งสามแม่ลูกปั่นจักรยานพ่วงคู่ใจไปห้างลูกสาวไม่ใช่แค่อยากได้ลูกโป่ง
ลูก
mermaid นะอยากได้เค้ก mermaid ด้วยงั้นเราไปซื้ออุปกรณ์กันช่วงนี้บรรยากาศที่สวีเดนสีก็จะคลุมโทนแบบนี้จากเขียวเหลืองแดงถ่ายตอนอยู่ในห้างตัดภาพอีกทีซื้อเค้กเรียบร้อยแล้วปัญหาก็คือเอากลับยังไงไม่ให้เค้กเละซื้อทำตัวเหมือนมารถยนต์รถเราก็แรงซะด้วยจะปั่นช้าๆก็ยากเหลือเกินคือปั่นแบบเบาที่สุดในชีวิตแล้วนะสองคนข้างหลังก็เร่งคนนึงอยากจะเป่าเค้กคนนึงอยากจะกินเค้กใครสงสัยว่าทำไมแม่ไม่ทำเค้กเองให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าเมื่อสองปีที่แล้วทำแล้วเค้กวันเกิดก้อนแรกในชีวิตลูกยังไม่กินคิดดูเถอะ
ไป ลืม ตอน นี่ ถ้า เคย ขนาด
<laughs> ตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยใช้เงินแก้ปัญหาด้วยการไปซื้อเค้กแต่เค้ก mermaid เนี่ยจะไปสั่งเขาทำมันก็แพงไงงบเราน้อยนี่แหละวิธีการแก้ปัญหาแบบฉลาดเฉียบแหลมป่านไม้เสียบลูกชิ้นซื้อเค้กสำเร็จรูปมาหนึ่งก้อนของตกแต่งเค้กซื้อในเน็ตสามสิบห้าโครนเป็นพลาสติกนะกินไม่ได้นะเน้นสวยงามอย่างเดียวไม่เน้นรับประทานได้อยู่นะว่าไป
นี่ มัน
ได้อยู่ที่แปลว่า อืมก็ได้อยู่นั่นแหละ ใครจะคิดยังไงไม่สำคัญถูกใจเด็กหญิงเอลิซ่ามากแบบมากที่สุด พอเห็นเค้กรีบเข้ามากอดแม่แล้วก็บอกว่าขอบคุณนะมาม่ามาม่าเก่งที่สุดในโลกเลย
เห็นลูกมีความสุขแบบนี้แม่ก็หายเหนื่อย
หายเหนื่อยที่แปลว่ายังหอบอยู่
ปีนี้ไม่ได้จัดงานให้ใหญ่โตเพราะว่าลูกสาวเป็นอีสุกอีใส
มีแขกท่านผู้มีเกิบมาร่วมงานหนึ่งคนท้วนก็คือเด็กชายออสการ์
เขารู้นะว่าเป็นวันเกิดพี่สาวตอนที่ไปซื้อเค้กที่ห้างเขาเจอใครเขาก็ชอบทักคนนั้นคนนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยฉันมาซื้อเค้กวันเกิดพี่สาวฉัน
พอคนเขาถามกลับว่าแล้วพี่สาวเธออายุเท่าไหร่เขาก็จะตอบว่า åtta nio แปดเก้าใบห่วยมั้ง
เมื่อกี้เด็กๆพากันกินเค้กไปสองชิ้นจุกๆแต่ไม่อิ่ม
คนไทยที่แปลว่าถ้าไม่ได้กินข้าวมันไม่อิ่มอะเนาะข้าวสุกไม่ทันเอ้างั้นกินมาม่าไปก่อน
ร้อนนะแต่ร้อนแค่ไหนก็สู้ช่วยกันเป่า
จะมากินคงกินเค้กอะไรมาซดน้ำมาม่านี่มาแล้วดูกินพากันอร่อยมาก
พี่สาวซดใช่ไหมน้องก็ซดด้วยกลัวน้อยนะลืมถ่ายคลิปตอนที่ปู่เอาของขวัญมาให้แล้วก็ลืมถ่ายคลิปตอนที่เปิดของขวัญด้วย
ไม่ทันแล้วถ่ายมาได้แค่นี้
ขอให้เอลิซาแข็งแรงและมีความสุขมากๆนะลูกขอบคุณที่เกิดมานะ Happy Birthday